สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำ How to be that girl นะคะที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากยูทูบเบอร์ต่างประเทศหลายท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ หลังจากตื่นนอนนะคะ สิ่งแรกที่เวียทำเลยก็คือดื่มน้ำมะนาวค่ะ ตัวน้ำมะนาวเนี่ยนะคะ จะช่วยขจัดของเสียแล้วก็ช่วยให้เราขับถ่ายได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
อร่อยมาก มันจะมีสีชมพูชมพูแบบนี้ ก็2ตัวนี้นะคะเป็น2ตัวที่เวียทานมาได้เกือบ2อาทิตย์นะคะ ต้องบอกก่อนว่าที่ผ่านมาที่เราหายไปแล้วคนจะแบบหายไปไหนไม่ได้หายไปไหนนะคะ เพราะว่าเราติดซีรีส์ค่ะ การติดซีรีส์ก็ทำให้เราแบบนอนดึกนอนเช้ามากๆเลยนะคะ ยิ่งบวกกับช่วงนี้นะคะ เวียจะเป็นประจำเดือนหรือไม่เป็นหรือจะเป็นก็คือสิวขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือสิวมันก็แบบได้ยุบลงแล้วมันดีขึ้นมากๆเลยนะคะ และใต้ตาก็แบบไม่คล้ำเหมือนเมื่อก่อนแล้ว คือเวียทานมาได้แบบเกือบ2อาทิตย์แล้วก็รู้สึกว่าแบบ happy แล้วก็รู้สึกว่าแบบอย่างแรกเลยคือมันอร่อยมากทั้งคู่เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวนี้ก่อนเลยนะคะทำไมตัวนี้ถึงแตกต่างจากตัวอื่นๆนะคะ ตัวนี้นะคะอย่างแรกเลยค่ะ เป็นกลิ่นพีชแล้วก็กลิ่นลิ้นจี่คือมันจะหอมแล้วก็ทานง่ายรสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะยังเป็นคอลลาเจนที่มาจากปลาทะเลน้ำลึกจากประเทศญี่ปุ่นเลย เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์ค่ะ คือไดเปปไทด์เนี่ยก็จะเป็นเปปไทด์ที่แบบสายสั้น พอสายสั้นลงปุ๊บมันก็จะทำให้ร่างกายเรานะคะ ดูดซึมได้ง่ายมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะทำให้เห็นผลไวมากขึ้นด้วย จะช่วยบำรุงผิวบำรุงผมแล้วก็บำรุงเล็บด้วยนะคะ แล้วคอลลาเจนเนี่ยนะคะเขาก็จะมีวิตามินซีเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยทำงานของเขาช่วยผลิตคอลลาเจนมากขึ้นนั่นเอง หลายคนก็จะแบบแล้วเราต้องทานวิตามินซีตอนไหนคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่าในนี้เนี่ยนะคะเขามีส่วนผสมของวิตามินซีเข้ามาให้เราแล้วเรียบร้อยนะคะ คือสามารถทานได้เลยใน1กระปุกนี้นะคะ แล้วเราต้องทานคอลลาเจนเวลาไหนคะ กินเวลาไหนดีคะ เช้าก่อนนอนหรือว่ากลางวันหรือตอนไหนดีคะ ถ้าให้แนะนำนะคะเวียอยากแนะนำให้ทานก่อนนอนนะ คือเวลาเรานอนเนี่ย ร่างกายเราก็จะได้แบบพักผ่อนได้แบบพักฟื้นแต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าแบบก่อนนอนชอบลืมหรืออะไรเงี้ยคืออยากแนะนำว่าก็คือสามารถดื่มได้ทั้งวันเลยค่ะแล้วใครที่แบบทานน้ำยากๆไม่ชอบกินน้ำเปล่าชอบกินน้ำหวานอะไรเงี้ยก็สามารถชงคอลลาเจนพวกนี้คือกินแทนแบบพวกน้ำหวานอะไรอย่างงี้ได้เลยนะคะมีทั้งประโยชน์แล้วก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยค่ะดื่มน้ำได้เยอะมากขึ้นด้วยเมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นนะคะเราไม่ได้ทานตัวนี้ตัวเดียวนะคะเราก็จะทานเป็นตัวนี้ควบคู่ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายตัวนี้ต่อนะคะตัวนี้นะคะเป็น grape seed นะคะกระปุกสีม่วงแบบนี้ตัว grape seed ตัวนี้เนี่ยนะคะเขาไม่ได้มีแค่ grape seed อย่างเดียวเขายังมีส่วนผสมของ zinc และวิตามินซีที่นำเข้าจากฝรั่งเศสเลยเดี๋ยวเรามาอธิบาย zinc ก่อนหลายคนต้องเคยได้ยินเขาว่า zinc ใช่ไหมคะแล้ว zinc เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ช่วยลดความมันของผิวหน้าช่วยลดการอักเสบของผิวเขาก็ยังมีส่วนผสมของวิตามินซีใส่เข้ามาด้วยนะคะก็คือทานคู่กันได้เลยนอกจากนี้เราจะมาพูดถึงตัว grape seed ก่อนเลยนะคะที่เป็นตัวพระเอกของเขาตัว grape seed extract เนี่ยนะคะเป็นสาร superoxidant นะคะก็คือจะเป็นสิ่งที่แบบช่วยชะลอริ้วรอยแล้วก็ช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานินที่ผิดปกตินั่นเองค่ะก็คือจะช่วยพวกลดฝ้าลดกระลดจุดด่างดำอะไรอย่างนี้ของเราด้วยนะคะวิธีการชงนะคะก็คือประมาณ2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ100 ml ค่ะก็ใครสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้ตรงลิงก์ที่เวียใส่ไว้ใน description box นะคะก็คือสามารถไปกดสั่งซื้อได้เลยเวียใส่ลิงก์แล้วก็รายละเอียดข้อมูลของสินค้านะคะไว้แล้วทุกคนก็สามารถไปกดสั่งซื้อตามได้เลยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะคลาสตอนเช้าของเวียก็ทำการเรียนเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะอันนี้คือเรามาร์กหน้าอยู่นะคะเดี๋ยวรอครบ15นาทีเนี่ยเราก็จะไปล้างออกกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวเช้ากันค่ะเย้
15 minutes later.
เราก็ซื้ออันนี้ไปด้วย จริงๆมันมีแบบนี้ด้วยนะคะที่เป็นช็อกโกแลตแต่ว่าส่วนตัวคือชอบแบบนี้มากกว่าเพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินไอ้ขาวๆอันนี้มากเลยก็เลยเลือกเป็นแบบนี้แทนนะคะ เย้ ก็อันนี้คือสิ่งที่เวียซื้อมานะคะเหมือนเป็นโยเกิร์ตแอลมอนด์นะคะจะบอกว่าอันนี้คือเป็นโยเกิร์ตที่เราแบบตามหามานานมากคือสำหรับใครที่แบบรู้สึกว่าชอบกินโยเกิร์ตอยากกินโยเกิร์ตแต่ว่าแบบแพ้นมหรืออะไรเงี้ยคืออย่างเวียเป็นคนหนึ่งที่แบบไม่ได้แพ้นมนะคะแต่ว่าเรากินนมวัวหรือไงเวียจะรู้สึกว่าแบบสิวขึ้นตลอดเลยเราก็เลยจะแบบอยากกินโยเกิร์ตมากแต่ว่าก็ไม่กล้ากินเพราะว่าเป็นแบบนมวัวใช่ไหมแล้วเราก็เพิ่งไปแบบท็อปมาแล้วเพิ่งเจอว่าอันนี้คือเป็นแบบโยเกิร์ตแอลมอนด์คือแบบเขาเอาแอลมอนด์มาทำโยเกิร์ตเราก็รู้สึกแบบ ดีมากแล้วก็รู้สึกแบบ ฉันค้นพบแล้วค่ะ คือมันอาจจะมีมานานแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าเราเพิ่งรู้ว่ามันมีคือดีใจมาก แล้วก็ใช้เป็นตัวราสเบอร์รี่อันนี้นะคะเวียซื้อมาจากแบบแมคโครนะ แล้วก็มีเป็น Diamond Grains อันนี้ มีกล้วยแล้วก็มีเป็นแอปเปิลนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปทำ breakfast กันค่ะ อย่างแรกเราต้องมีถ้วยอันน่ารักนะคะ อันนี้ได้แถมมากับตอนที่ซื้อโกโก้ครันช์นะ มาเราก็จะมาทำ breakfast กันเลย อย่างแรกเราจะเทโยเกิร์ตไปก่อน ทุกคนจะเห็นไหม อย่างแรกเราก็จะแกะโยเกิร์ตก่อนเลย โอ้ แข็งกันนะ เฮ้ยสีมันแบบ คือสีมันจะเป็นสีออกแบบนมนมเหลืองๆนะคะ มันสีเหลืองอ่อนๆ มันจะไม่ได้เหมือนแบบโยเกิร์ตขาวๆอะไรเงี้ย ทำไมฉันแกะได้ทุเรศขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตชิมก่อน อร่อย อร่อย อร่อยมาก อร่อยกว่านมแอลมอนด์อีก ถ้าใครเคยกินนมแอลมอนด์จะรู้สึกว่าแบบมันแบบจางๆ จืดๆ เฝื่อนๆ ใช่ไหม แต่อันนี้จะมีรสเปรี้ยวๆ แล้วก็จะมีความแบบนัวกว่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คืออร่อยมาก คือเวียเคยกินนมแอลมอนด์แล้วแบบไม่ชอบนะคะ แต่ว่าโยเกิร์ตแอลมอนด์คือผ่าน อันนี้อร่อยจริงๆ แบบจริงจังเลย เราก็จะใส่เป็นตัวนี้นะคะ กาโนราของ Diamond Grain Diamond Grain ผู้ชาย ทุกคนต้องเคยได้ยินเพลงนี้แน่เลยอ่ะ นี่เราก็จะใส่เข้าไปเลย เรียบร้อย หน้าตาน่ารับประทาน แล้วก็ใส่เบอร์รี่ลงไป อันนี้เวแอบไปเติมแอปเปิลมาแล้วนะคะ ตอนแรกเราจะใส่กล้วยด้วย แต่ว่าแบบมันเต็มมากเราก็เลยโอเคงั้นแค่นี้ก็พอ นี่แอปเปิลเราก็จะหั่นเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ต่อไปจะเป็นข้าวสู่กระบวนการการชิมนะคะ เดี๋ยวเราจะขอชิมก่อน อันนี้แล้วก็บนี่ อร่อยมาก ขอแวะมาชงคอลลาเจนก่อนนะคะ ก็คือเราจะชงไว้ในเหยือกอะไรอย่างนี้เลย เพื่อว่าเราจะได้กินทั้งวันแล้วก็สะดวกทีเดียวเบก็จะชงเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวระหว่างวันเนี่ยเราก็สามารถมาเทกินได้ง่ายๆเลยไม่ต้องเสียเวลาชงอีกนะ ทุกคนเห็นไหมว่ามันจะแบบละลายง่ายมาก นี่เห็นไหมเสร็จปุ๊บแค่นี้ก็คือได้เลย มาแช่ตู้เย็นเก็บไว้ ขนมปังกรอบวันนี้คือแบบอร่อยมาก คือมันจะเป็นแบบเนยๆแล้วก็กลิ่นกระเทียมนิดหน่อย ดี ถ้าวันไหนที่แบบเราว่างๆหรือว่าแบบรู้สึกเบื่อนะคะเดี๋ยวก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะทำให้เราแบบได้รับแสงแดดเยอะมาก แล้วก็เห็นธรรมชาติแบบจริงๆเลยนี่เดี๋ยวเวียจะแพนกล้องให้ทุกคนดู นี่ตรงนี้นะคะ คือตรงนี้เราจะเห็นวิวฝั่งนี้หมดเลย มันก็เลยจะรู้สึกแบบ ร่มรื่นอะไรเงี้ย แล้วก็สบายตานะคะ ก็เลยจะชอบมานั่งตรงนี้ ก็วันนี้เราก็มีงานคร่าวๆที่ต้องเคลียร์นะคะ แล้วก็เวียก็จะจดโน้ตไป อันนี้เป็นโน้ตเล็กๆของเรานะคะ ก็จะแบบน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นโน้ตประมาณว่าแบบเดือนแต่ละเดือนอะไรเงี้ย เรามีแผนทำอะไรบ้าง ลงคลิปวันไหนบ้าง เป็นการเขียนรายละเอียดงานต่างๆ มีการ list ต่างๆ ที่เราต้องแบบเขียนไว้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเขียนในสิ่งที่เราแบบต้องทำหรือว่าสิ่งที่เราต้องทำหลังจากนี้ หรือว่าสิ่งที่เราจะ plan ทำในอนาคตอะไรเงี้ยเวียก็จะรวบรวมแล้วก็มานั่งเขียนไว้ อันนี้เป็นเพลงที่เราชอบฟังนะคะ เป็นเพลงนี้เลย คือเวียเนี่ย คือช่วงนี้เวียชอบฟังแบบเพลงอะไรแบบเนี้ย อันนี้คือเพราะมาก เราชอบมาก อันนี้เราก็เทดื่มระหว่างวันได้เลยนะคะ สดชื่นมาก รู้สึกดีมาก สำหรับใครที่แบบไม่ชอบดื่มน้ำ ขี้เกียจดื่มน้ำอะไรเงี้ย เนี่ยแนะนำอันนี้คือ work มาก เทใส่เหยือกไว้เลย แล้วคือแบบเราสามารถกินระหว่างวันได้แล้วแบบมันอร่อยมาก ใครติดน้ำหวานก็คือต้องมีติดบ้านนะคะ happy อันนี้คือสภาพ คนทำงานเสร็จนะคะ <laughs> อันนี้คือเราไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้วนะคะ คือว่าเวียจะมาทำงานข้างล่างใช่ไหม แล้วแบบตอนเช้าเราใส่ไหมพรมคือแบบร้อนไม่ไหว แบบร้อนมาก เราก็เลยเปลี่ยนไปใส่แบบเสื้อธรรมดานะคะ ก็เลยจะแบบโอเคเขายังชั่วหน่อย ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
Why are you breathing so heavy? Why are you talking so loud? There's nothing to be mad at, no noise to
เวียว่าต้องมีคนถามแน่เลยว่าเวียใช้ blush on ของอะไรนะคะ อันนี้เป็น blush on ของ Happy Sunday นะคะ สี Creepy Chips เดี๋ยวเวียจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะคะ คือแบบมันน่ารักมาก คือสีแบบดูน่ารักมาก แล้วก็ติดทนมากด้วยนะคะ ก็เวียขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้เลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคน enjoy หรือเปล่า เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราก็มาเป็น how to be that girl 1 วันเต็มๆเลยนะคะ รวมถึงแบบการใช้ชีวิตแบบ healthy girl การกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ แต่ว่าตอนเที่ยงเราแอบกินก๋วยเตี๋ยวไปนิดนึง ก็เดี๋ยวเย็นนี้เวียคงไม่ได้ทานข้าวเย็นแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้เราทานเป็นสับปะรดไปนะคะ ก็คงจะพอแล้วสำหรับวันนี้แล้วก็ได้ inspiration มาจากต่างประเทศนะคะเวียเห็นแบบยูทูบเบอร์ต่างประเทศเนี่ยเขาก็คือทำกันเยอะมากๆเลย แล้วจริงๆเนี่ยเวียจะบอกว่า how to be that girl มันก็จะคล้ายๆกับการเป็นเหมือน healthy girl กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ การออกกำลังกาย การตื่นเช้า การดื่มน้ำ การทานคอลลาเจน การอะไรเงี้ย คือเหมือนเป็นการที่แบบส่งเสริมสุขภาพดีนะคะ ทุกคนคะ แต่เวียอยากจะบอกทุกคนว่าจริง ๆ แล้วชีวิตของเราเนี่ยนะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราอยากจะเป็นแบบไหน จริงๆเวียไม่ได้บอกว่าการเป็น how to be that girl มันคือสิ่งที่แบบ perfect คือทุกคนต้องทำตามสิทุกคนจะได้มีชีวิตแบบนี้ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คือเวียยังรู้สึกว่าแบบแต่ละคนอ่ะก็ยังมีแบบ activity ต่างกัน ยังมีการใช้ชีวิตต่างกัน ความชอบและสไตล์อะไรเงี้ย อย่างเวียก็ถ้าให้ทำทุกวันเวียก็คงจะทำไม่ได้แบบนี้ทุกวัน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย